เอาล่ะจ้าทุกคนและในครั้งนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะเธอ คือฉันไม่เล่นเกมนี้มันนานมากค่ะและการกลับมาของเจเนี่ยรับรองว่าเราจะมาในชุดผู้พิทักษ์ชายหาดที่เร้าร้อนเร้าใจมากค่ะขาสั้นกูจึงมากคือเจชอบเวอร์โชว์กล้ามเนี่ยเลิศเอาล่ะเธอก่อนที่เราจะไปเล่นนั้นนะคะ เราจะบอกว่าช่วยดูหน่อยนะว่าสิ่งที่ฉันไปเจอเนี่ยเป็นคนจริงๆ หรือเป็นบอทเนาะตอนช่วงต้นเกมกลางเกมอะไรอย่างงี้เนาะฝากดูหน่อยเนาะเอาล่ะอย่าคาดหวังกับเจเนาะเพราะว่าเจก็เล่นแบบตามมีตามเกิดค่ะ ชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้ค่ะอย่าหวังค่ะเพราะว่าเป็นคนเล่นเกมยิงปืนไม่ถนัดจริงๆ อีกเรื่องที่ฉันจะบอกนั้นก็คือคลิปนี้คือคลิปดองนะจ๊ะอย่าคาดหวังนะจ๊ะว่าจะเป็นคลิปปัจจุบันมันคือคลิปดองจ้ะเอาล่ะค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็เราจะไปลุยกันเลยจ้า
พร้อมโดดดูหน่อยเมืองไหนใครลง
ไปค่ะเริ่มวิวงฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยรถเวอร์ เอาล่ะพี่เบอร์หนึ่งวันนี้ก็อยู่ทีมพายุเนาะโอเคเบอร์1พันลงไหมเอาไหมค่ะเอาเบอร์3ไปฉันจะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนก็เอา มีคนเอาคอร์มาหนึ่งแกคนเดียวนอกนั้นก็เอาเสบียงแล้วก็ เบอร์3ปะเบอร์3ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะไม่ได้เอาเซตอะไรมาเลยค่ะ skill ล่ะเพื่อนเอา skill อะไรมา
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โอเคเดี๋ยวพรใหม่ด้วยแล้ววิ่งไววิ่งสับเพลาเอาล่ะแก ลงมาก็ชิบหายเลยจ้าลงมาก็บวกกันเลยค่ะเรื่องนี้รถเวอร์ เอาอ้าว
ได้ปืนแล้ว
อ้าว แหลกแล้ว วิ่งก่อน เข้าก่อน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  อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะ อย่านะคะ อย่านะคะอย่านะคะ ซ้ำเลยซ้ำเลยแก เหมือนมีใครมาเลยอ่ะ ใกล้ๆนี่แหละ แกดูดิปืนฉันไม่ปืนชาฉันไม่มีด้วยอ่ะ คุณพี่ ว้าย ใครยิงกระเทยเวอร์ อย่านะคะอย่านะคะ อุ้ยใครอีกตัว ว้าย แป๊บหนึ่งดิ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
คือฉัน ลบเกมทิ้งน่ะแล้วฉันก็เพิ่งโหลดมาน่ะแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะ
ขอบคุณนะ
อีกแล้ว อีกแล้วโอ้โห <laughs> โอ้ แก จุ๊บแจ๊จุย แกเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
จะได้ขิดแล้ว
คุณนะ
ว้ายตายแล้วคุณพี่ตรงนั้นมีคนค้ามีคนตีกันเวอร์แป๊บหนึ่งนะคะกระเทยขอเก็บของก่อนค่ะกระเทยไป วุ่นวายกับชีวิต ไหนคะ เอานี่ดีดไปไหน อ่ะโอ๊ย ไปเมืองอื่นเลยค่ะเมืองนี้ไม่อยู่แล้วค่ะอยู่ไม่ได้ เราขอไปฟงไฟฟาร์มก่อนเนาะแกวิสติอย่ามาบวกกันตอนนี้ไม่เลิศ แต่กี้ก็ห้าวเกินไปอ่ะเนาะเธอ เอาล่ะ ตั้งสตินะคะออกมาแบบนิเวกก่อนนะคะ มีอะไรให้กระเทยเก็บไหมจ๊ะ มีแต่ปืนนี่
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
ปืนนี้ เฮ้ยแกเราเจอแบบ เจอแต่ปีศาจเลยอะเธอ เราคือฉันได้ปืนนี้ฉันได้ไม่เป็น โอเคอย่างน้อยได้ปืนที่เราเล่นถนัดหนึ่งอันนะคะ
ช่วยด้วย
อันนี้หนึ่งนะคะ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บไปไหนอะ แป๊บหนึ่งแกเก็บเหรียญก่อน เหรียญไม่พอค่ะ2คน แต่เราก็จะไปเก็บปืนกันต่อจ้า ซูเปอร์สี่ขีดก็ไม่มีอะไรให้ ชุบนั้นนะจ๊ะเหรียญเบิดแล้ว ขาด100ตอนนี้ชุบได้ปะเออหมดแล้ว ชุบได้ค่ะ600 บาท ก็สิไม่ให้ปืนดีๆเลยอ่ะอยากได้ปืนดีๆเบอร์ นั่นแหละวูดแพคเกอร์จะได้ SKS นะเธอมีปะ มาค่ะมาเหลืออีกตั้ง1 นาทีได้อยู่ได้อยู่ ไป มีอะไรให้กระทอยเก็บอีกไหมจ๊ะกระสุนน่ะ ขอแน่ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเรากระสุนก็คือ กระเป๋าค่ะกระเป๋าอย่างด่วนๆแล้วก็วันนี้ฉันเก็บมาทำไมอ่ะ นี่ทิ้งไปค่ะโน เบอร์กระเป๋ามันกี่บาทอ่ะ300ปะ เดี๋ยววะ อ๋อ200โอเคเอาไปเลยค่ะให้ฟรี ค่ะ อาจเป็นได้นะครับผู้ชมไม่ใช่แล้ว มีคนทำพื้นเราค่ะบังอาจมากไหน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  ไหนวะเอานี่ไง นี่ทำอะไรคะยิงเพื่อนฉันหรอ ก็ขอโทษพวกเธอด้วยนะแกคือฉันยังไม่ได้โหลดทรัพยากรเลยคือฉันเล่นเลยอ่ะ คือฉันโหลดแต่ของฉันอะ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
แต่นั้นพวกเธอก็จะเห็นคนอื่นก็แบบชุดแบบ ธรรมดาธรรมดานะเธอ อันแหละอันแหละ วิ airdrop airdrop มี airdrop มี airdrop เก็บก่อนเก็บก่อน airdrop ว้าว infinity ด้วยเลิศเนี่ยฉันชอบมากเลยไม่ต้องเก็บกระสุนฉันจะเอาไปเก็บอย่างอื่นแทน ไม่ได้ให้กระเทยเก็บนะ พี่ก็สูนนะฉันอยากเล่นมากอยู่ไหนก่อน หาไม่เจอเหรอ อันเฉลี่ยนก่อนค่ะเผื่อเพื่อนเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางนะคะจะได้ชุบได้ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ตู้นะ อะไร เปิ้ล อยู่ไหนจ๊ะกระถอยต้องการมากเลย ว้าย โอ้โห คนพี่คะ คนพี่ยิงขนาดนี้ เอาซะน้องเกือบพุนเลยนะคะ แกน้องอยู่ตรงโน้นอะ
ขอบคุณนะ
แต่คือฉันสกายเลอร์ ไม่โดนเข่าด้วยอ่ะ
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
ไปแกหาเข้าวงเกิดเธอเอ้ยกระเทยมากตอนนี้น่ะ มีไอ้นั่นปะไม่มีแบบ
ของอยู่นี่
สีฟ้า วายทิ้งทำไมงง จีไม่มีปืนชาร์จเล่น ใครคะ มีอีกหรือ แรงมาก แรงมากกระเทยขอให้กระเทยเข้าวงก่อนค่ะแป๊บหนึ่งเนาะค่อยตีกัน อะล่ะ มินนี่มินนี่ มิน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  มิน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  ยิงอยู่ยิงอยู่พี่ดูยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ มุมนี้ไม่เลิศเลยวะ มุมนี้ไม่เลิศเลยอะ อุ้ยนี่ทางนู้น
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
เหลือ15 คนแล้วอะ อะละแก อ้าว
ช่วยด้วย
จ้าเดี๋ยวฉันไปชุบตู้เนาะ ฉันชุบตู้ให้เดี๋ยวฉันชุบตู้ให้ อยู่ใกล้ตู้อยู่เธอ แต่อย่าเพิ่งมีคนนะเธอ เราต้องเกาะขอบแล้วว่ะเธอ เอาละมาค่ะเล่นกันต่อจ้าสู้ชีวิตกันต่อเนาะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้ที่หนึ่งห้ามแพ้ค่ะห้ามยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เอาละเปิดจุดซีมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย กระเทยอยากรู้ว่าแถวนี้มีคนหรือเปล่า ว้าย เบอร์3แกตรงเบอร์3มีคนเว้ย เอาละโดนฉันไปแล้วแกโดนฉันไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนฉันตรงนี้โดนฉันอยู่ตรงนี้ ข้ามแม่น้ำน้ำห้วยเลยค่ะ ข้ามแม่น้ำ ข้างห้วย เฮ้ยแกแต่วงมันจะบีบทางนี้นะ ไว้เบอร์4มีคนว่ะ แกนี่ก็แรงเกินยิงแรงไปไหนอะงง ใจเย็นๆดิ ก็ยิงแรงเกิน คนเรายิงแรงก็ยิงแรงเนาะ ให้ก็เธอยิงก่อนค่ะเดี๋ยวพี่ค่อยยิงเนาะสติ อุ้ย เสียงเกือบเพื่อนใช่ไหมใช่ใช่เหลือ10คนละแกตอนนี้ เราจะอยู่ตรงนี้ปะแคมปิ้งอะไรอย่างงี้เก๋ๆ เอาและ ว่าแต่พวกเขาจะอยู่ตรงไหนกันเนาะพวกเธอเอ้ย คือตรงเบอร์3ยิงกันนัวมากค่ะ ฉันต้องขึ้นไปชั้นบนว่ะ ตะเลิดตะเลิดตะเลิด ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้มุมนี้มีเลิศมุมนี้มีเลิศ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ว้าย
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์แน่นอนมา
ว้าย แกลาฉันน่ะ แกแรงมาก เธอมันเลิศ วิตอนนี้ก็ อยู่ไม่กี่คนแล้วนี่ ไปอยู่ในบ้านดีกว่าเธอ ตรงไหนวะ พี่ตรงไหนอะพี่ อ๋อ อุ้ย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
หมดยัง อ้าว ชนะเลิศเวอร์อ่ะล่ะค่ะเลิศเกิน ฉันเจอบอทหรือเปล่าอ่ะใครรู้บอกหน่อยนะ ขึ้นแล้วค่ะใจเป็น diamond 2ไหม diamond 2ค่ะเลิศ เอาล่ะพวกเธอเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าโอ้ยเอาล่ะสำหรับใครที่มาดูจนจบแล้วก็ ว่าเป็นบอทหรือเป็นคนนั้นก็คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเอาล่ะฉันก็พูดมาเยอะเกินไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาล่ะสวัสดีก็บ๊ายบาย Good night kiss นะจ๊ะบาย